ไอโล่งนั้นไอ้กระพิรตกปลาอะไรอ่ะมาดูในถังดิบ้าหรือเปล่าไปเอามาจากไหนเอ้าตลาดหรือเปล่าโอ้ครับอีเปี๊ยองการอีเปี๊ยวครับสีชมพูเฮ้ยพันนี้ได้เหรอโอ้ยเฮียตัวเล็กเกินสองตัวเท้าเช้าสองตัวขีดครับเท่ากัะเจี๊ยบเลยอ่ะสองตัวเผิ่มใหญ่ไปหน่อยเจี๊ยบอ่ะอันนี้ตัวปลาเลยนะแม่

เย er พี่ม <Sh> <diet> ันจะโล่งนะลมมันเย็นนะอแูข้างนี้ดิพอแล้วอูข้างนี้ลยไเอาอยู่ข้างนี้หมดดิมันปมดนะไม่เอาเปข้างปข้างข้างนี้โอ้เท่เลยอันนี้มันโอ้โล่งไปนะเออไม่เป็นไรยุนใหญ่ว้ยเนั่นะเออต่อข้างเลย

แล,แล้วลงครับถึงน่วแต่เช้าเลยถึงู่แล้ว ตัวแรกครับอีปเปี้ยวปลาทูปลาทูครับเปี้ยวอีปเปี้ยววนฟุกเลยอ่ะอีปเปี้ยวกับมันมาจได้ไงลงนะฮะแพฟฟูไหนเงี้ยโอ้โหดิข้าเห็นเยอะดิ เตัวแรกล้างบางครับวันนี้ขอเดินตามนักกอล์ฟครับหาป้าทับตะเข็มหนะาะดูพระกงดู้นแดงเอาหมดแล้วชั่วโมงนี้ตัวแรกตัวแรกหลอดยางฟินครับล้างบางครับชื่อรุ่นยังไม่รู้นะครับชื่ออะไรนะชื่อผลิตภัณฑ์ล้างบางนะบางล้างล้างบางนะ ครับาวอ,อ้เอ้ยมึงมึงไม่ให้หนอนยางเกินเลยเอ,อีเปียวครับสีเขียวโอ้ยเยออีย É <laughs> aqui.